สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถคลิปปิดท้ายช่วงเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic FC นะครับเป็นตัว อาร์ เอส นะครับตัวนี้เป็นตัวสีรมดำ นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้ว นะครับล้อตัวนี้นะครับอยู่ในตระกูล อาร์ เอส ตัว Minor นะเพราะว่ามันจะเป็นโทนสีรมดำแล้วถ้าเป็นตัวก่อน Minor มันจะเป็นล้อหน้าเงา นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน เรามาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด Offset สี่สิบห้า นะครับล้อแท้นะนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ นะครับ ล้อชุดนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Honda ห้ารูมาตรฐานได้ทุกรุ่นเลยนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ